สวัสดีค่ะ Welcome to mae yuwaree channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังหลายแม่ยุวรีสิพาพี่น้องมาทำแปลงผัก เตรียมแปลงผักปลูกผักใหม่จ้ะพี่น้องผักกวางตุ้งผักกาดดอกแม่ยุสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเฮ็ดแปลงผักซะเกินก่อนอื่นเราต้องถอนของเก่าให้หมดทำความสะอาดให้เรียบร้อยเพราะว่าไอ้แม่ยุจะอันนี้พาเบิ่งตัวนี้ก่อนแม่ยุเฮ็ดเสร็จแล้วตัวนี้แม่ยุตากดินไว้แล้ว ได้สามมือเดียวแม่ยุจะลง เตรียมลงแปลงผัก เตรียมลงผักกระจ้อนผักกาดดอกจ้ะตัวนั้นก็ตัวนั้นแม่ยุก็ขุดแล้ว จะมาขุดตัวนี้ต่อค่ะแม่ยุขุดไว้แล้ว ตากดินไว้ก่อน เสร็จแล้วค่ะสองแปลง แปลงที่สามยังบ่แล้ว ไม่อยู่ฮ้อนแล้ว แดดออกแล้ว เมื่อยแล้ว สามแปลง เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ยุมาเฮ็ดต่ออีก พักเมื่อยสักกัน เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งกะหล่ำของแม่ยุค่ะ อัน เอา โทรศัพท์ก็ได้ กะหล่ำกำลังห่อกำลังสวยๆเลยค่ะ ห่อแล้วก็มี นี่ค่ะห่อแล้ว แต่ว่ามีบ่งมีหนอน เพราะว่าแม่ยุบ่ได้ฉีดยาค่ะพี่น้อง อันนี้ อันนี้มันในนั่นหนอนกินยอดมันเบิดมันก็เลยแตกออกจังซี่พี่น้องเอ้ย ปลูกผักปลอดสารพิษนี่ ดูแลยากขนาดเลย เบิ่งใบมันสวยเบิด แม่ยุทำแปลงผักจะปลูกผักอะไรแม่ยุจะพามาเบิ่ง นี่ค่ะพ่อแปลงพ่อพ่อปลูกแล้ว ไอเดี๋ยวแม่ยุเอาตากแดดก่อน เอาตากแดดจักสองสามมือก่อน เดี๋ยวแม่ยุปลูก หรือแม่ยุสิปลูกมื้อแลงนี่ก็บ่จักละ เบิ่งไอ้นี่เอาปูนขาวโรยเอา เพราะว่า มันพอปลูกละแม่ มักถั่วสะออนพี่น้องสะออนมักถั่วดกคักดกแน่ เบิ่งมักถั่วแม่ยุ สะออนสะออนพี่น้องพาสะออนมักถั่วก่อน พี่น้องสะออนนำแม่ยุบ่มักถั่วตัวนี้ตำแซ่บแซ่บเนื้อหลายค่ะ เพราะว่าแม่ยุเคยปลูกแล้วพี่น้องเอ๋ย เนี่ยพายัง นี่ค่ะ สีสวยๆ กำลัง อาทิตย์หน้าแม่ยุก็ได้ขายแล้ว ถั่วฝักยาวก็ยาวแล้วค่ะ ใหญ่แล้ว สำหรับคลิปนี้แม่ยุวรีขอฝากไว้แค่นี้ก็เนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจแม่ยุวรี channel เนี่ยเด้อค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ